ครับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ จิตวิทยานะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีการ เสริมแรงนะครับของ เอ็ดเวิร์ด ธอร์นไดค์นะครับ ธอร์นไดค์หรือที่ทฤษฎีที่เรา เรียกกันว่านะครับการลองผิด ลองถูกนะครับ สำหรับ ทฤษฎีการเสริมแรงของเอ็ดเวิร์ด ธอร์นไดค์นะครับ ก็จะมี กฎ อยู่ 3 กฎนะครับ 1. กฎแห่งความพร้อม นะครับ Law of Readiness 2. กฎแห่งการฝึก Law of Exercise 3. กฎแห่งความพอใจหรือกฎแห่งผลนะครับ Law of Effect กฎแห่งความพร้อม กฎแห่งการฝึก กฎแห่งความพอใจหรือกฎแห่งผลนะครับ กฎแห่งความพร้อม กฎแห่งการฝึก กฎแห่งความพอใจหรือกฎแห่งผลนะครับ Law of Readiness Law of Exercise Law of Effect นะครับ ทฤษฎีการเสริมแรง ของเอ็ดเวิร์ด ธอร์นไดค์นะครับ ลองผิดลองถูกก็จะใช้ ใน การจัดการเรียนรู้ เพื่อ พัฒนาพฤติกรรมของผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้เรียนมีกำลังใจในการ เรียนรู้ ทำให้การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ครับทีมงานรอฟอครูก็ขอจบการนำเสนอทฤษฎีการเสริมแรงของเอ็ดเวิร์ด ธอร์นไดค์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ